ถ่ายรูป
รีบวิ่ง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  เหี้ย
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นอะผีมันสปา
กูกดถ่ายรูปแล้ว เกว่าเกว่าเกว่าไอ้เกว่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะจำลองการติดคุก
มึงไปเกณฑ์ที่อื่นเลยไป ไปไกลๆไปไกลๆตีนกูหรือจะให้กูกระโดดถีบหน้า
สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจำลองการติดคุก <laughs> จำลองการติดคุก
ลองกัน
โคตรขำ
โอ้ย
กำ
เออไอพอดมึงไปมึงพาพวกกูขี่รถมาที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย ว่าผีน่ากลัวจังเลยน่ากลัวสยองขวัญ
ไอพอดมึงมาไอพอดไอพอดกูถามจริงนะมึงพาพวกกูขี่รถมาที่ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้พากูไม่ได้พา
มึงพาพวกกู ขี่รถมาที่ไหน
ซ่อม มาซ่อมมาติดเน็ตบ้านปู่ไงมาติดเน็ตบ้านคนแก่อ่ะ เออไม่รู้อะไรซะแล้ว
มันบอกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนแก่
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะอ่านเดี๋ยวให้กูอ่านอย่ามาบัง ทำไมไม่หลับสองพันยี่สิบเอ็ดมีตำนานผีที่ไล่ล่าผู้ตื่นมาเมื่อเที่ยงคืนตำนานหรือของจริงหาตัวเองถ้าเป็นฉันฉันจะไม่นอนจะฉันจะไม่นอนอะไรเนี่ย ไม่น่าเป็นแบบนี้
กูไม่อยากนอนทำไมอ่ะมีอะไรบ้าง
หยิบอยู่นั้นเนี่ย ตรงไหนวะจำไม่ เฮ้ยตรงนี้เมา นี่ไงเจอกุญแจแล้ว โอเคหยิบมาแล้ว
ใครจุดอะไรวะ อ๋อเสียงปลุกกู
เฮ้ยอย่าบังกูไว้ไอ้ห่ามึง จะบังทำไม
อุ้ย เปิดภาษาสมองสองอะไรขึ้นมา อะไรนะทำสแก
อะไรอะ
ทำไมนะมันเปิดไม่ได้
เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูกูติดอยู่ในกูติดอยู่ในตู้
เฮ้ย
วางแล็ปท็อป
อะไรเนี่ยรุ่นอะไรเนี่ย
แล้วก็สลับ
กด E แล้วกด E
โอเค
หยิบแล็ปท็อป ซาโดโกะหรือเปล่าเอ้ยมองไม่เห็น ไอกาไอ
ประตูปิดเปิดเอง
ยาอย่าปิดดิ
อย่าปิดเราจะไปติดกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทำไมพวกเราต้องออกกันทางนี้ลูก ทางออกก็มีดีๆถูก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ติดติดกล้องวงจรปิดนี่ไงติดเรียบร้อย
โอเค โอเค
กด
ได้แล้ว
รับแล็ปท็อป
รับแล็ปท็อปเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอเคมามามาแล้วก็
ก็ติดแล็ปท็อป ติดแล็ปท็อป เก็บแล็ปท็อปด้วย
นี่ไงดูได้แล้วด้านนอกอ่ะ
เฮียนะกลัวว่ะเฮีย
นะโอ้ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันเกิดขึ้น อย่าเสือกครับ อ่า
เฮียเสียงคุยเลย
ใครต้องมาร้องเพลงวะ สวดสวดมนต์
เอ้ยระบาดระบาด ระบาด
เฮีย
หน้าบ้านมีตัวอะไรอ่ะอ๋อ ไม่น่ากลัวเลยไม่น่ากลัวเลย
เฮียเฮ้ยมาเปิด เปิดน้ำ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเชื่อแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาละหมาดก่อนมาละหมาด
ละหมาดสวดมนต์
มาละหมาดก่อน
بسم الله الرحمن الرحيم.
เอาแบบ มาละบาดระบาดระบาด
الحمد لله رب العالمين.
ละหมาด
ละหมาดคืออะไรวะ
الرحمن الرحيم. مالك يوم
สวดบทสวดศาสนาอิสลามเพราะนั่นเนี่ยเนี่ย
มันจะมีอีกไหม
โอ้ยเฮีย มีอะไรปะวะเฮ้ยเฮียตกใจ
มันอยู่หน้าบ้านปะวะ
โอ้ เอ้ยเฮียเราเปิดน้ำก๊อกแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่อยู่นู่น
แบบนะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่ง มามาแล้วเอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เอ้ย คีย์การ์ด กูก่อนนี่กูกูกูเจอคีย์การ์ด
เอ้ยอย่าขัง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 
เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาถ่ายคลิปการโดนขังยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่ เปิดเปิด
นี่ออกมาออกมา มาหลังบ้านมาหลังบ้านมานี่ไปไหนอะเฮ้ยมานี่มานี่
ทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เลย
ไปไหนกัน
ที่นี่มันวัดปะวะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เฮ้ยมันกระโดดสูง
เฮ้ย
ไอ้เคีย
ผีดึงดึงผีดึงดึง
ทำไมต้องมีเกย์เฮ้ยไม่ต้องมี
ค่ะ
ผีเกย์ เยอะ
ไปเร็ว
เก็บกุญแจก่อน
เร็วเร็วขับรถออกหนีไปเร็วขับรถหนี
กูหยิบ เร็วเร็วเร็ว มันขับรถไม่ได้
รถแม่งพังไอ้สัส
เปิดกุญแจเปิดกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ย จวน
มันขับรถไม่ได้
จวน
จูออนจูออนจูออน
มาแล้วโอ้ โอ้
ขำเหี้ยอะไร
ปราบผีปราบผี
ย
ปราบผี
ปราบไงอ่ะ
ปราบผีก่อนปราบผี กดตัวผี
ادعوا ربكم تضرعا
นี่ปราบผีแล้ว
وخفية إنه لا يحب المعتدين.
รอสิบ ห้าวิ
ولا تفسدوا.
ไอ้นัทไอ้นัท
โอ้ยโดนฆ่าจนได้ไปช่วยกันปราบผีเลย
กูช่วยกูกูช่วยมึงปราบแล้ว กูก็รอสิบห้าวิ
กูจะตาย อ้า ทำไมไม่ได้วะ
ไอ้ฟัดอยู่
กูโดนเผาเลย
มึงอยู่ไหนกันบ้าง
ใช่ใช่ ไม่น่ากลัวว่ะ
นี่นะสวัสดี
เราต้อง ผ่าจูอมเพื่อจะผ่านไปให้ได้
กูกดไม่ทัน
โอ้เสียง
มึงอยู่ไหน
เยี่ยน่ากลัวอ่ะ
ไม่เห็นหน้า คำโปงไม่หรอก
ไม่มี แค่มึงมาเล่นภาคสามดิ ภาคแรกเขาเล่นกันมานาน
มึงว่า แล้วกูกด
เขา
ปอบแล้ว
เฮ้ยตายไปสองสองรอบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โดนเกย์เหรอเพื่อนมึงโดนเกย์ไล่ตามมา
ยังยังกูยังไม่ได้ดูน
อยู่ไหนวะ
เยี่ยเมื่อ ไหร่จะปราบเสร็จวะ ปราบไปหลายรอบเลยไม่ไม่ต้องปราบและเดินไปเลย
เออจวอนแม่งชั่วเนี่ยสะพานกลับมา
โอ้โห เร็วเร็วเร็วรีบเดินรีบเดิน
ไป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 
โอ้ยมามากาย
เฮ้ยแล้ว
กายมาเร็วมาเร็ว
กูจำได้เลยในบ้านหลังนี้แม่งมีผี
เข้าบ้านนี้ก่อนเข้าบ้านนี้
มีผีโดนเผาอยู่
เออ รีบวิ่งพอดเอ็งไปก่อนเลยรีบวิ่งรีบวิ่ง
นะ
เครื่องเราแหลกเครื่องเราแหลกเอ็งไปเลย
ข้างในมันจะมีอะไรวะ
ก็กดไอ้นั่นไงเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป
เฮียกูไม่กล้าอีกาเข้าไป
อะไรวะ เดี๋ยวกูเข้ามาแล้วน่ะเข้ามาดิ
ไกด์มาพร้อมกันดิอย่าทิ้งเพื่อนไป
ถ่ายรูป
รีบวิ่ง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  เชี่ย
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นอ่ะผีมันสปาว
กูกดถ่ายรูปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงผีมันมาแล้วป่าผี
الرجيم.
ผีเรา
لا إله إلا هو الحي القيوم لا
เรายี่มาเร็ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في
เรายี่ ห้าวิเรายี่ห้า วิ
อะไรอะผีแม่งขี้แตก
الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما
ให้เสียงมัน หายไปก่อนเสียงผี
ร้อยยี่ห้าวิร้อยยี่ห้าวิ
خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
ต่อยี่สิบห้า วิเดี๋ยวค่อยไป
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا
เออเฮียเฮียผีใส่กางเกงผีใส่กางเกงในเฮียผีใส่
เออ
ในประเทศ
โอ
ผีแม่งชื่อจินเหรอ
เคมาแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ย แน่เทเสร็จแล้วแน่เทเสร็จแล้ว
ไม่ไม่มันเป็นชื่อผี ผีทุกตัวก็คือชื่อจินทั้งหมดอะ มาเร็วมาเร็ว
จิมมี่ จิมมี่
โอ้ย ไอ้เหี้ยผี